กรุงไทยตอนนี้สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาทุกท่านมาพบกับ Toyota vigo Smart Cab ปี 2012 นะคะ คันนี้เป็นแคปเปิดได้ตัวยกสูง เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ นี่คือด้านในของ Toyota vigo Smart Cab ปี 2012 นะคะ ตัวนี้มีทั้งกล้องมีทั้งจอนะคะ มาในแบบของเกียร์ธรรมดานะคะ นี่ค่ะพวงมาลัยแบบมัลตินะคะ แล้วก็คันนี้ไมล์แค่ 100,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ค่ะและแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะเป็น Smart Cab เปิดได้นะคะ เป็นเครื่อง VN Turbo 2.5 cc มาในรุ่นของตัว E นะคะ ตัวนี้เป็นบันไดเหยียบเดิมๆนะคะ ในรุ่นตัวสูงนะคะ Toyota vigo คันนี้กรุงไทยออโต้ลีสของเรานะคะ เสนอขายแค่เพียง 428,000 บาทนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะรถกระบะดีๆนะคะ คันนี้ปีอาจจะลึกไปสักนิดแต่รับรองคุณภาพดีแน่นอนค่ะ